สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างท่านจะมีเรื่องเฮงเฮงเกิดขึ้นหรือไม่มีโชคมีลาภไหมมารับฟังกันเลยค่ะดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้นะคะจะย้ายตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ค่ะและในช่วง 1 เดือนนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมีนค่ะการงานโดดเด่นมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อค่ะสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะช่วงนี้การงานของท่านนั้นท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะเช่นมีโอกาสได้ทำงานชิ้นใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะหากท่านทำมาค้าขายก็จะมีจังหวะที่ท่านขายดีลูกค้านิยมชมชอบท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มและจะเป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้า สำหรับท่านในระยะยาวนะคะมีโอกาสได้ออเดอร์แบบแปลกๆค่ะซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะในช่วง1เดือนนี้ชาวราศีมีนท่านใดที่ทำมาค้าขายเหมาะแก่การนำสินค้าตัวใหม่ๆมาทดลองตลาดและเหมาะแก่การ ทำการตลาดและจัดโปรโมชั่นนะคะช่วงนี้ให้ท่านขยันทำการตลาดค่ะเพราะว่าท่านจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบเขาจะบอกกันปากต่อปาก นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีโอกาสดวงเฮงด้านการทำมาค้าขายฉะนั้นอย่าขายแบบเดิมๆหากท่านมีไอเดียใหม่ๆในการเพิ่มยอดขายก็ให้ท่านลงมือทำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะบางท่านนั้นก็จะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆจะมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่ามีการเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ท่านนั้นตั้งใจว่าอยากจะทำมานานช่วงนี้สำหรับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะชาวราศีมีนท่านจะติดขัดอยู่บ้างทำไปแก้ไขไปแต่ว่าพอผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่งท่านเริ่มเข้าที่เข้าทาง ท่านจะทำได้ช่วงแรกอย่าได้ถอดใจนะคะหากมีปัญหาเข้ามาเพราะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จกับการเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้ค่ะช่วงนี้หากท่านได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใหม่นะคะโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาหรือว่างานใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นงานยากงานหินเป็นงานที่ใครเห็นแล้วไม่อยากจะทำเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบงานยากงานที่ต้องใช้ความอดทนท่านจะได้สัมผัสแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้ค่ะและช่วงนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะท่านจะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาและมักจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะท่านใดที่ ได้ไอเดียใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้หากท่านมั่นใจว่าท่านทำได้ก็ให้ท่านทำนะคะแต่ว่าไอเดียใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้บางครั้งก็จะมาช่วยส่งเสริมให้ท่านนั้นทำงานได้ไวแก้ไขกับปัญหาได้ไวด้วยค่ะช่วงนี้การงานของท่านโดดเด่นนะคะและจะเหนื่อยมากๆลงมือทำงานชิ้นไหนก็มักจะติดขัดก่อนเสมอแต่ด้วยไหวพริบและไอเดียค่ะท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ช่วงนี้ท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนนะคะโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดท่านมากๆและคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานก็จะคอยก่อกวนคอยสร้างความรำคาญใจนำเรื่องจุกจิกกวนใจมาให้ท่านนำเรื่องมีเรื่องให้ท่านต้องแก้ไขนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าท่านค่ะยังไงก็ขอให้ท่านมีสติให้มากๆนะคะช่วงนี้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวจะมีการหยุดบางอย่างเพื่อทำบางอย่างนะคะบางครั้งการหยุดบางอย่างก็เพื่อที่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวท่าน ท่านจะหันไปทำสิ่งใหม่ที่สำคัญกว่าเรื่องที่ท่านหยุดเอาไว้ช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนการงานของท่านนั้นถึงแม้ว่าจะเหนื่อยพอสมควรแต่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาและเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวท่านมีโอกาสได้ผลกำไรจากการลงทุนด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นนักลงทุนต่างๆนะคะนั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านสามารถลงทุนได้แต่ว่าท่านขอให้ท่านจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะอย่าทำตามกระแสและหากไม่มีความรู้ความชำนาญก็ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดค่ะการลงทุนและการเสี่ยงต่างๆห้ามใจใหญ่ห้ามโลภมากให้ลงทุนทีละน้อยๆค่อยๆกินผลกำไรไปเรื่อยๆนะคะ หากท่านใจใหญ่โลภมาก โอกาสพลาดก็มีสูงสำหรับบางครั้ง ช่วงนี้ชาวราศีมีนบางท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่าง โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีงานเพิ่มขึ้นและท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาบ่อยมากนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงระยะเวลา1เดือนนี้ค่ะ ข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้เสมอ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แนะนำค่ะ เรื่องไหนที่สำคัญมากๆให้ท่านนั้นลงมือทำด้วยตัวของท่านเองนะคะ จะสำเร็จดีกว่าให้คนอื่นทำให้ ท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือมีลูกน้องมีบริวาร ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับคนเหล่านี้พอสมควรค่ะ ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆนะคะ บางปัญหาท่านต้องไม่ใจร้อน ค่อยๆแก้ตามขั้นตอน และจะทำสำเร็จในที่สุดค่ะ การเงินของท่านในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 18 สิงหาคม รายรับของท่านจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่า 1 ช่องทาง ท่านจะมีเรื่องเฮงๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้น แต่ก็ต้องขอบอกนะคะว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้มักจะมาจากงานจากความรู้ ความสามารถและการลงมือทำของตัวท่านเองค่ะ ท่านใดนะคะที่เป็นพ่อค้าแม่ขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆ หรือว่านักลงทุนช่วงนี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้น บางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน ค้าขายได้ออเดอร์พิเศษพิเศษ บางท่านก็มีคนเข้ามาจ้างงานถึงที่ และหากท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆนะคะ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ช่วงนี้ขาดเงินจะได้เงิน แต่ว่าการเงินมักจะมาไวไปไวพอสมควรค่ะ เข้ามือซ้ายออกมือขวา เพราะว่าช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึง มักจะเข้ามาเป็นระยะระยะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้น ท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนที่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดกับท่านมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ช่วงนี้หากท่านเดือดร้อนหรือว่าติดขัดมีปัญหา ท่านเองก็จะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นชัดเจน มีดวงหมดเงินไปกับงานค่ะ เช่นลงทุนหรือว่าซื้อสินค้าเข้าร้าน ช่วงนี้มักจะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินเป็นระยะระยะนะคะ มีดวงหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพ ข้อนี้ก็ชัดเจนมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุตรหลาน หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงภายในบ้านของตัวท่านนะคะ มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะช่วยเหลือใครสักคน เรื่องเงินเงินทองทอง ขอให้ท่านช่วยอย่างมีสติ อย่าช่วยเพราะสงสารค่ะ แต่จงช่วยเพราะเขาเป็นคนดี และคอยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านนั้นลำบากเท่านั้น และห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด จะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตาม ก็ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ ถ้าไม่มีความรู้ก็ห้ามทำโดยเด็ดขาด ที่ต้องเตือนก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย หรือว่ามีดวงถูกหลอกถูกโกงนั่นเองค่ะ จะโอนเงินให้ใครก็เช็คดูให้ดีๆ ระวังจะโอนผิดบัญชีนะคะ และขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่าย เพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาเยอะพอสมควร ข้อดีช่วงนี้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้น แต่ท่านก็เหนื่อยกับการหาเงินพอสมควร และท่านมีดวงจะได้สิ่งของที่ท่านถูกใจ ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าท่านใจร้อนง่ายมากๆ พร้อมที่จะปะทะอยู่ตลอดเวลา ให้มีสติในการพูด ให้คิดก่อนพูดเสมอ เพราะช่วงนี้คนรอบข้างจะเข้ามามีบทบาทต่อตัวท่านพอสมควรนะคะ มีทั้งนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ และนำข่าวดีๆมาให้ บางท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินมีค่ามีราคาแพงๆ ค่ะขอให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย สวัสดีค่ะ